สวัสดีค่ะชาวราศีพิจิก พบกับ channel ดูดวงกับเก๋นะคะหมอดูสายญาณนะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปความรักนะคะประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 ค่ะ ราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 15ประทานโทษค่ะ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมค่ะคุณดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะ แต่การทำนายพยากรณ์แบบนี้นะคะก็ไม่ได้เป๊ะปังเจาะลึกเหมือนกับที่คุณมาดูดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าคุณอยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อได้นะคะที่ Line แอดมีแอดด้วยนะ 998WQAIT ค่ะถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเข้ามาดูกันใหม่แล้วขอกำลังใจสักนิดนึงกดติดตามกด subscribe ให้กันด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะการมีส่วนร่วมในคลิปนะคะจะทำให้ผู้คนเห็นคลิปเก๋ได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ เอาล่ะพลังงานหลักของคุณในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะมีทั้งไพ่ The World และไพ่ The Sun นะมี Ace of Pentacles ด้วยแล้วยังมี2ถ้วยด้วยนะคะก็ต้องบอกว่ามันน่าจะมีอะไรที่มีความชุ่มชื้นนะคะน่าจะมีแล้วก็มีพลังงานของ2เหรียญอยู่ควบคู่กับ The Sun นะ น่าจะนะคะต้องมีอะไรเกิดขึ้นนะคะหรือมีการเปลี่ยนแปลงนะคะอะไรเกิดขึ้นในช่วงตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปแน่ นะคะอย่าได้กลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะหรือมีการอาจจะมีการเรื่องราวของการปรับขยับนะคะหรือการจัดสมดุลอะไรหลายๆอย่าง แต่การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนี้น่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีสำหรับคุณค่ะแต่มันอาจจะเกิดขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปไปแบบช้าๆนะคะถ้าคุณไปเล่นเกมอะไรเนี่ยอาจจะเป็นไม่ได้แต่อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะคะโดยที่คุณไม่ต้องแบบไขว่คว้าจัดหมายถึงโดยเฉพาะในเรื่องราวของความรักนะคะอาจจะเป็นเรื่องราวของโอกาสจังหวะต่างๆที่จะมีเข้ามาด้วยนะมีทั้งไพ่ Ace of Pentacles นะคะแล้วก็ไพ่ The World อาจจะเป็นเรื่องราวของชีวิตในด้านต่างๆที่ผ่านมาคุณอาจจะรอคอยอาจจะรอจังหวะโอกาสแต่ทำไมมันไม่มาสักทีหรือมันมาไม่เต็มที่นะคะในลักษณะเป็นแบบนี้อาจจะเป็นเรื่องราวของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอาจจะเป็นเรื่องราวของการงานชีวิตการเปลี่ยนแปลงความก้าวหน้าสิ่งที่มุ่งหวังสิ่งที่รอคอยนะคะถึงเวลาของจังหวะช่องทางนะคะถึงเวลา timing ที่เป็นของคุณ อะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเป็นช่วงเหมือนกับมันถ้ามันเป็นเวลาของเราเป็นจุดที่ใช่นะคะยังไงก็ต้องมีเข้ามานะอาจจะเป็นเรื่องราวของฐานบุญกุศลนะคะที่คุณได้หนุนนำนะคะ ให้กับตัวเองนะที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องราวของความเหนื่อยความยากความท้อแต่คุณก็โอเคทำทุกๆทางนะคะบางทีอาจจะสิ้นหวังบ้างหมดหวังบ้างอึดอัดบ้างนะคะรู้สึกว่าถูกมองข้ามถูกหมางเมินนะคะอยู่นอกสายตาของผู้คนคนไม่เห็นค่าหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ช่วงเวลานี้น่าจะมีการขยับปรับกลับขึ้นมานะคะแล้วก็ต้องบอกว่าบุญกุศลเนี่ยหนุนนำชาวพิจิกทีเดียวนะที่คุณได้เพียรทำนะคะหรือว่า ทั้งทำบารมีให้กับตัวเองบางคนมีตัวช่วยนะคะสวดมนต์ไหว้พระไปปฏิบัติธรรมทำสมาธิหรืออาจจะเป็นสายในศาสนาของคุณนะคะถ้าคุณไม่นับถือศาสนาพุทธหรืออาจจะเป็นการช่วยเหลือนะคะเรื่องของการทำทานทำบุญกุศลนะคะเท่าที่เราจะทำได้บางคนอาจจะไม่ได้แค่ปัจจัยอย่างเดียวช่วยทั้งแรงกายแรงใจกับผู้คนอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาของที่เรียกว่าบุญหนุนนำคุณด้วยนะชาวพิจิกในช่วงเวลานี้นะคะน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะซึ่งคุณเองโดยเซนส์ของคุณนะคะบางทีคุณก็สัมผัสได้เหมือนกันว่าไอ้ที่เราอดทนนะคะไอ้ที่เราพยายามนะเพราะคนอาจจะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยนะคะดูแลตัวเองรักตัวเองให้คุณค่ากับตัวเองนะคะมันก็เหมือนกับส่งผลในทุกๆอย่างให้กับคุณด้วยอะค่ะ สัมผัสได้ทีเดียวนะเห็นเด่นชัดนะคะเรื่องการงานการเงินเนี่ยคุณเองก็จับต้องได้ถึงโอกาสและจังหวะต่างๆที่มีเข้ามานะคะ เหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่เลยค่ะเริ่มต้นใหม่ในหลายๆอย่างนะคะเรื่องของ รู้สึกช่วงนี้ก็ออร่าจับด้วยนะคะเหมือนทุกอย่างเนี่ยพระอาทิตย์ได้สาดแสงมาที่ตัวคุณแล้วนะคะความหวังต่างๆเนี่ยก็มีเข้ามาด้วยนะ ดีเลยทีเดียวค่ะอยากจะทำอะไรขยับขยายอะไรในช่วงนี้นะคะก็ขอให้ค่อยเป็นค่อยไปนะจะดีมากเลยค่ะสำหรับชาวพิจิกนะเอาละค่ะแต่ในเรื่องราวของความรักเนี่ยก็บอกเลยว่าไม่ว่าที่ผ่านมานะคะคุณเองอาจจะเจอในเรื่องราวของความรักที่ไม่ค่อยสมหวังนะบางคนอาจจะเป็นเดอะมูนมันมาไม่เข้าที่เข้าทางนะคะหรือมาไปเหมือนจะมาแต่พอเอาเข้าจริงก็ไม่ใช่นะคะหรือจะเกิดความรักที่เป็นลักษณะเหมือนกับยังไม่ชัดเจนนะคะความสัมพันธ์ที่ดูไม่ออกนะคะหรือความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณต้องรู้สึกเครียดนะคะหรือมีความรู้สึกความทุกข์เนี่ยนะคะจนหลายๆคนเนี่ยเขาเรียกว่าเจ็บช้ำนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักนะคะแล้วก็เหมือนเข็ดๆด้วยนะว่าเฮ้ย มันมีจริงๆหรือเปล่าเนี่ยความรักสำหรับตัวตนของคุณนะคะบางคนเนี่ยต้องไปถาม นักพยากรณ์หมอดูเลยนะคะหรือว่าบางทีเนี่ยอยากจะรู้ด้วยนะว่าดวงชะตาเนี่ยจริงๆเรามีความรักได้อีกไหมเรามีคู่ของเราไหมนะคะ อาจจะเกิดจากความ เจ็บช้ำในอดีตด้วยหลายๆอย่างที่มาหลอกหลอนตัวตนของคุณแต่ไพ่2ถ้วยนะคะไพ่ The World คุณมีคู่ค่ะถ้าใครกำลังเลสับสนอยู่ตรงจุดนี้นะคะอย่าได้ลังเลนะคะจงมั่นใจในตัวเองนะคะทุกคนมีคู่สำหรับตัวเรานะคะเพียงแต่คุณอาจจะต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะเพราะยิ่งพียิ่งวิ่งไล่ตามมากๆในช่วงเวลาที่ดวงมันยังไม่ใช่ดวงเราอ่ะมันยังไม่เปิดอ่ะ บางทีมันก็ทำให้เหนื่อยแล้วมันก็ยังไม่ใช่แต่ถ้าคุณทำใจให้มันแบบสบายๆนะคะเอาล่ะใช้ชีวิตของเราไปเมื่อตอนนี้ดวงเริ่มปรับมาแล้วน่าจะมีอะไรที่เป็นของเราหรือใช่ของเราเนี่ย ที่เข้ามาสู่คุณนะ แต่สำหรับในบางเคสนะคะในบางกรณีอาจจะมีชาวพิจิกนะคะที่ผ่านมาที่คุณเองอาจจะเจอนะเพราะไพ่สองถ้วยอาจจะเจอใครแล้วก็ได้นะคะที่คุณรู้สึกแม่งดีอ่ะคลิกอ่ะคนนี้แหละอาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณตามหาแน่นอนนะคะอาจจะมาเป็นคู่ของคุณก็ได้นะคุณเองอาจจะพยายามลดสเปคในทุกๆอย่างนะคะอะไรที่มันเยอะสิ่งไปอะไรที่มันคาดหวังเกินไปคุณก็พยายามจะไม่ทำนะคะแล้วก็เรียนรู้ตรรกะในเรื่องราวของความรักว่ามันจะต้องเป็นยังไงนะแต่คุณเองก็อาจจะยังมีบรรยากาศของความกล้ากลัวนะคะเพราะไพ่5ดาบ ก็อาจจะเป็นเรื่องราวของการระวังตัวด้วยหรืออาจจะเรื่องของการหลอนจากในอดีตที่ประสบการณ์ในเรื่องราวของความรักบางทีอาจจะไม่ใช่ตัวของคนเองอาจจะที่ตัวตนของคนอื่นๆทราบเรื่องราวของคนอื่นๆมาก็อาจจะมีการระวังตรงจุดนี้เพราะด้วยยุคสมัยนี้นะคะในเรื่องราวของเศรษฐกิจหรืออะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันก็หรือเรื่องของการเงินหรือผลประโยชน์คุณก็กลัวนะคุณต้องการให้ใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาเนี่ย ก็แบบต้องการความรักอะไม่ใช่แบบ ใช้ผลประโยชน์แลกรักหรือใช้เงินแลกรักอะนะก็อยากได้รักที่ดีนะคะมันก็เลยอาจจะทำให้คุณเองอาจจะมีบรรยากาศที่ยังไม่ค่อยกล้าลงลึกกับตรงเรื่องราวตรงนี้นะ มันก็เลยยังทำให้มีอะไรที่ ด้วยสภาพแวดล้อมด้วยบางคนอาจจะมีเรื่องราวของความต่างต่างๆเข้ามานะวุฒิวัยวุฒิอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้มีความกลัวต่อกันนะคะคุณเองก็อาจจะยังไม่ได้แสดงท่าทีอะไรออกไปมากนะสงวนท่าทีส่วนตัวเขาเองก็อาจจะมีบรรยากาศของการสงวนท่าทีอยู่เหมือนกันเพราะว่าอาจจะดูคุณไม่ออกนะคะว่ามันดูเอ๊ะบางครั้งก็เหมือนตาต่อตามาประสบประสานกันแต่เหมือนบางครั้งก็ไม่ได้ใส่ใจกันนะคะก็เลยยังไม่รู้เอายังไงนะ เพราะว่ามันมีไพ่พลังงาน The Fool ด้วยค่ะอาจจะไม่คุณหรือเขาที่อาจจะยังดูเรื่อยๆเปื่อยๆในความสัมพันธ์อยู่นะคะ มันอาจจะยังดูแบบ ยังไม่ค่อยเต็มที่นะคะยังเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็อาจจะดูเหมือนแสดงความสนใจอะไรมานะแต่ว่าเวลาออกไปจากชีวิตกันไม่ได้เจอกันเขาก็อาจจะยังดูแบบหรืออาจจะเป็นคุณด้วยก็ได้ที่ยังแบบยังไม่มั่นใจยังไม่แน่ใจอะค่ะไพ่ในลักษณะแบบนี้นะคะอาจจะเป็นเรื่องราวของทำตัวเหมือนเป็นคนโสดด้วยก็ได้นะคะยังดูเจ้าเสน่ห์อยู่ยังดูทุกคนมีสิทธิ์เลือกนะคะยังดูเลือกอยู่หรือยังไม่ได้ปิดกั้นอะไรตัวเองเนี่ยนะคะมันก็เลยทำให้แบบใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะคะยังไม่ได้โฟกัสในเรื่องราวของในอนาคตนะคะเหมือนใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันเฮ้ยถ้าปัจจุบันมันดีอะเราคุยกันดีอะมันก็ยังต้องเป็นแบบนี้นะคะซึ่งถ้าคุณไปเจอคนแบบนี้นะคะคุณเองก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็น่าเบื่ออยู่นะว่าจะเอายังไงก็ไม่ว่ามาไม่อะไรมานะคะ ช่วงนี้นะเดือนพฤศจิกายนนี่นะคะจริงๆมันก็เป็นตั้งแต่ตุลาคมแล้วล่ะค่ะต้องอย่าไปใจร้อนนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของการเริ่มต้นของความสัมพันธ์นะถ้าใจร้อนหรือพยายามควบคุมความสัมพันธ์นะคะหรือต้องเป๊ะต้องอย่างงู้นอย่างนี้มันจะเป็นไม่ได้ตามที่เราหวังนะคะเนี่ย ถ้าช่วงนี้นะชาวพิจิกท่านไหนทะเลาะอะไรกับใครอยู่ในเราพูดถึงเรื่องราวของความรักเลยนะหรือว่าในความสัมพันธ์สัมพันธภาพนะคะเรื่องเรา ต้องช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ของการควบคุมด้วยนะ ถ้าคุณเผลอนะคะอย่าเพิ่งเหวี่ยงวีนมากในช่วงนี้นะถ้าคุณก็อาจจะเป็นคนเจ้าอารมณ์หรือว่ามีอารมณ์ตรงนี้ต้องใจเย็นๆหน่อยนะคะแล้วก็ บางทีบางอย่างเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมได้เพราะตรงนี้อาจจะเป็นปัญหาที่ทำให้เรื่องราวของความสัมพันธ์เนี่ยมีปัญหานะเพราะคนนึงยังอยากใช้ชีวิตแบบอิสระแล้วอาจจะเป็นคนที่อิสระใน independent ไม่ชอบอินดี้ไม่ชอบให้ใครมาควบคุมแต่อีกคนนึงก็พยายามอยากจะจัดระเบียบความสัมพันธ์ให้มันต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้มันอาจจะไม่ค่อยเข้าที่นะคะตรงจุดนี้ด้วยนะ ส่วนคู่ไหนนะคะที่ห่างหายกันไปแล้วต้องอธิบายถึงบรรยากาศพวกห่างคืออาจจะมาเปิดคลิปนี้ช่วงระหว่างที่คุณทะเลาะกับคนคนนั้นไปแล้วหรือมีประเด็นดราม่าอะไรกันมานะหรือมีประเด็นในเรื่องราวของความรักที่มันรู้สึกว่าเฮ้ย ไปต่อได้เปล่านะมันอาจจะเรื่องคุณอาจจะทะเลาะอะไรกันไปแล้วนะ5ดาบด้วย3ดาบความเสียใจนะความช้ำเจ็บปวด จนบางคนคิดว่าความรักครั้งนี้มันจบสิ้นไปแล้วมันหมดสิ้นหนทางไปแล้วเพราะคุณเองก็อาจจะเผลอไปล้ำเส้นอะไรบางอย่างหรือเขาเองก็อาจจะเผลอมาล้ำเส้นอะไรคุณบางอย่างนะคะ ไพ่บอกว่าคุณอาจจะเสียใจละน้ำตานองหน้านะคะจนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยความรักมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยไพ่บอกให้ใจเย็นๆนะมันมีพลังงานของ2เหรียญและมือถือเหรียญอาจจะมีอะไรบางอย่างนะคะปาฏิหาริย์นะคะ เรื่องราวของการเริ่มต้นกลับมาก็ได้แต่คุณต้องอาจจะต้องอยู่เฉยๆนะคะพยายามดูแลตัวเองนะคะเจ็บก็ส่วนเจ็บค่ะแต่เราก็ต้องเหมือน move on ในการดูแลตัวเองนะคะย้ายจิตลงไปคิดเรื่องอื่นๆดูนะคะ ถ้าคุณยังต้องการให้คนคนนี้กลับมานะคะหรือในเซนส์ของคุณก็จะบอกว่าเฮ้ยความรักครั้งนี้มันยังไม่ได้จบลงหรอกมันอาจจะเป็นเรื่องของการเข้าใจผิดเรื่องของการรอเวลาเรื่องของการปรับตัวเนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจจะมีปาฏิหาริย์ตรงนี้กลับเข้ามาด้วยนะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการพักด้วยนะคะพักนะคะจัดสรรชีวิตของตัวเองนะราชินีถือไม้นะคะก็ลองเรียงร้อยถ้อยคำความสำคัญต่างๆในจิตใจของเราดูนะคะแล้วก็ หากำลังใจนะคะในการดำเนินชีวิตหาเป้าหมายเพื่อตัวคุณเองนะคะมีประเด็นอื่นๆนะคะให้คุณต้องไปไขว่คว้าด้วยนะน่าจะถึงเวลาพักเรื่องดราม่าต่างๆเอาไว้นะคะแล้วก็เดินหน้านะคะใช้ชีวิตของเราไปก่อนด้วยค่ะนะมันเป็นไปในลักษณะเป็นแบบนี้คิดถึงก็ส่วนคิดถึงค่ะเสียใจก็ส่วนเสียใจนะคะถ้าใครมีประเด็นตรงนี้อยู่หรือสำหรับคนโสดเหงาก็ส่วนเหงานะอยากมีก็อยากมีอ่ะแต่ถ้าช่วงนี้นะคะคุณพยายามทุกอย่างแล้ว มันรู้สึกเนี่ยมันกำลังจะมาแล้วนะแต่ว่าเราทำดีที่สุดแล้วเราคงต้องปล่อยชีวิตให้มันค่อนข้างเป็นไปนะคะแล้วก็ ลองเปิดรับทุกๆสิ่งที่จะมีเข้ามาค่ะเนี่ยเดี๋ยวว่าตั้งแต่ช่วงกลางๆเดือนไปแล้วนะคะน่าจะมีการเริ่มต้นอะไรดีๆเข้ามานะคะอย่าปิดกั้นตัวเองอย่าขังตัวเองนะคะออกไปเจอคนนะคะออกไปทำกิจกรรมนะคะใช้ชีวิตให้มันเคลื่อนตัวนะคะ ก็จะเป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้คุณเจอผู้คนได้บางคนถามว่าเฮ้ยเป็นคนโสดนะจะเล่นแอปได้ไหมช่วงนี้แต่ถ้าคุณต้องบอกก่อนเลยถ้าคุณเล่นมามากแล้วนะเล่นมามากแล้วแล้วมันไม่สำเร็จช่วงนี้ต้องพักก่อนเดือน2เดือนนี้ค่อนข้างพักก่อนจะเจอประเภทแบบ The Moon อะอะไรก็ไม่รู้เยอะสิ่ง everything jingle bell นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า หมายถึงว่าจะเลิกแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณคุยกับใครอยู่นะคุณก็ต้องเหมือนกับใจเย็นๆไปก่อนนะคะนะอาจจะมาจากทางสายโซเชียลออนไลน์ก็ได้นะแต่ว่าอาจจะช่วงกลางๆเดือนพฤศจิกายนไปนะส่วนใครตั้งแต่ถ้าคุณคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วมันไม่เห็นรูปไม่เห็นรอยเนี่ยตัดไปเลยค่ะพฤศจิกายนตั้งแต่กลางๆเดือนเนี่ยช่วงจุดเวลาของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้ตัวเองให้โอกาสตัวเองนะคะแล้วก็ พยายามแบบใจเย็นๆหน่อยนะน่าจะมีจุดเนี้ยเข้ามาได้นะ นี่แหละค่ะสำหรับชาวพิจิกในช่วงเวลาเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะเฮ้ยมีทั้งเดอะซันนะกลัวอะไรไปล่ะขอให้เรามั่นใจในจุดที่เป็นเราอะนะคะนะส่วนคนที่อาจจะมีโอกาสกลับมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าการกลับมาของเขาอะ เขาก็จะรับในตัวตนของคุณได้จริงๆอะนะเขาก็คงคิดถึงในความดีหรือสิ่งที่คุณเป็นหรือคุณที่เขาดูแลคุณด้วยอะ หรือที่คุณเคยดูแลเขาด้วยนะคะ ทีนี้เราลองมาดูนะคะว่าตัวตนของเขาคนนั้นจะเป็นยังไงบ้างนะคะตัวตนของเขาคนนั้นจะเป็นยังไงนะ ถ้าคนที่มีปัญหาดราม่าคุณอยู่นะมีไพ่2ดาบนะคะ ไพ่ตาช่าง โอ้โหไพ่8เหรียญนะไพ่6ดาบนะคะแล้วก็ไพ่7ถ้วยค่ะก็ยังลังเลทุกอย่างเลยนะคะแม้กระทั่งคนที่เคยคุยหายไปหรือระหว่างนี้ดูกันอยู่ออดิชั่นกันอยู่หรือว่าคนที่เป็นประเด็นดราม่ากับคุณเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงของการลังเลในการตัดสินใจทุกๆอย่างนะเพราะอะไรรู้ป่ะ มันมีพลังงานของความแบบกลัวด้วยค่ะคือเขากลัวอาจจะกลัวเลือกผิดนะคะหรือว่าอาจจะมีเรื่องราวของปัญหาต่างๆที่มีเข้ามาช่วงนี้ก็อยากจะดูไปนะคะไปไพ่7ถ้วยอะ ในการศึกษาความรักครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็อาจจะยังแบบ ต้องระวังเรื่องคำพูดด้วยนะคำพูดคำจาการสื่อสารเพราะบางทีพูดผิดเนี่ยการสื่อสารผิดชีวิตมันก็เปลี่ยนได้นะคะทำให้สื่อสารเรื่องความต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะคะเขาก็เหมือนกับขอตัดสินใจก่อนนะคะก็ถ้าเพิ่งเริ่มคุยกันก็น่าจะปล่อยให้มัน ก็ให้มันดูกันไปอะนะคะไม่ต้องรีบต้องร้อนมาถ้าบางคนเพิ่งความสัมพันธ์เพิ่งเริ่มแค่เดือน2เดือนเนี่ยยังตัดสินอะไรไม่ได้นะคะ น่าจะเป็นจุดที่เขาก็ยังแบบหรือเขาเองก็ต้องมีโฟกัสอื่นๆในชีวิตที่ต้องไปทำเหมือนกันนะบางทีความรักสำหรับเขาอาจจะยังเป็นรองนะคะเป้าหมายอื่นเขาอาจจะไม่ได้เอื้ออำนวยเท่าคุณนะที่มันชัดเจนมีอะไรหลายๆอย่างรอเขาอยู่เขาเองอาจต้องไปลุ้นไปสู้กับชีวิตด้านอื่นด้วยเหมือนกันนะช่วงนี้จะเป็นไปลักษณะแบบนี้ นะคะแล้วก็ เก๋ว่าคนนี้ไม่ชอบเรื่องที่มันเป็นความแบบ อะไรที่มันดูแบบกดดันเกินไปอ่ะเขาอาจจะเคยผ่านเรื่องพวกนี้มาแล้วก็อาจจะไม่ค่อยแฮปปี้นะหรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนผ่านในเรื่องราวของความรักที่มันไม่โอเคมาดังนั้นช่วงนี้เองนะเขาก็ยังรู้สึกว่ายังไม่อยากรีบมากในเรื่องราวของความรักหรือเขาเองอาจจะเป็นจุดเป็นคนที่ค่อนข้างขี้ลังเลบางทีลังเลไม่กล้าตัดสินใจกลัว อะไรอย่างเงี้ยบางทีความลังเลของเขาเนี่ยแหละมันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันเป็นประเด็นดราม่าอยู่ตอนนี้นะคะพวกอย่างเงี้ยต้องแบบเราต้องให้เขารู้ไปเลยว่าเราเองก็มีจุดยืนของเราตรงจุดนี้เช่นเดียวกันนะ เอาละค่ะทีนี้เราลองมาดูภาพรวมความสัมพันธ์หน่อยนะคะภาพรวมความสัมพันธ์หรือภาพรวมตัวคุณนะคะชาวพิจิกนะคะ ก็แฮงแมนค่ะอาจจะเป็นช่วงของการรอนะคะโอ้โหมีไพ่ Ace of Cup ด้วยนะคะแล้วก็ไพ่10ถ้วยนะคะแล้วก็ไพ่7เหรียญด้วยค่ะโอ้โหต้องบอกว่าภาพรวมของคุณเนี่ยนะคะบอกว่าช้าแต่ชัวร์ค่ะช้าแต่ชัวร์นะคะแล้วก็หลายๆคนนะคะชาวพิจิกอาจจะมีการการันตีจากผู้คนนะคะบอกว่าเฮ้ยยังไงคุณมีคู่แน่นะหรือคุณมีคนของคุณแน่หรือคนที่คุณรอมันกลับมาแน่นะคะแต่คุณต้องยึดมั่นอะไรบางอย่างที่เป็นตัวตนตรงจุดนี้นะคะแล้วก็อาจจะใช้ชีวิตด้านอื่นๆบ้างนะคะอย่าโฟกัสแต่เรื่องราวของความรักอย่างเดียวบางทีพอคุณไม่โฟกัสอะนะมันกลับมีอะไร ดีๆเข้ามาค่ะนี่แหละภาพรวมของคุณนะเก๋ว่าเดือนตั้งแต่พฤศจิกายนเนี่ยชาวพิจิกจะมีความสุขขึ้นด้วยนะคะกับเรื่องราวของอื่นๆนะอาจจะ เป็นเรื่องของการเดินทางนะคะไปอยู่กับครอบครัวเพื่อนฝูงนะคะและเป็นช่วงเวลาที่อารมณ์ความรู้สึกคุณค่อนข้างแช่มชื่นหรือแจ่มใสขึ้นนะได้ทำอะไรที่เป็นความสุขให้กับตัวตนของคุณเองด้วยอะค่ะนะ หรือหาความสุขได้จากสิ่งใกล้ๆตัวที่อยู่รอบๆตัวคุณนะคะ นั่นแหละนี่คือภาพรวมทั้งหมดของคลิปนี้นะหรือถ้าคุณเองรู้สึกว่าคุณทำผิดกับใครหรือไม่ดีกับใครเดือนนี้อาจจะเดือนการขอโทษนะคะเดือนการให้อภัยนะคะบางทีไม่ต้องรอให้เขาพูดก่อนเราพูดก่อนก็ได้ค่ะบางทีพอมีพลังงานตรงนี้เราหยิบยื่นเรื่องราวของความรักการให้อภัยกับผู้คนความรู้สึกดีๆความปรารถนาดีออกไปมันอาจจะเป็นพลังงานหนึ่งที่สะท้อนกลับสิ่งดีๆเหล่านี้กลับมาสู่คุณด้วยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ